ปลามันก็เลยดอก
มาแม่พ่อสูร้อยไร่ไปจะเฮ็
เป็นปุ๋ยของกัน
สวัสดีครับผม
ดป้าป้า
อันนี้พักเที่ยงแล้วครับ เบิ่งกันได้ครับ คนงานผมอ่ะหลายจังเลยพี่น้อง
อยู่แม่นอย่างสีสะเกต
คนงานหลกหญ้าพี่น้องเอ๋ยพูดนะครับโอ้ยกินส้มกันครับ เอาไม่ใช่หนูลองหยิบหมากอีกอย่างหมากอีเซลให้พี่น้องเบิ่งดูว่าหมากอีเซลเป็นยังไงลองกินให้พี่น้องเบิ่งดูว่าจะอร่อยไหม
หมดเรื่องหลังผม
หมากอีเซลอ่ะเอ้ยจ้ำเลยจ้ำเลย
ขั้นแม่
อร่อยไหมแล้ว
พี่เจ๊หลาย
แล้วบอกบอกเพื่อนๆด้วย
อร่อย
ยำก้อนแม่ล่ะ
กินบ่ออก
โอ้ยเข้าแก่แม่ก็น่ะได้ได้โอ้ยมัน หมากอีเซลเข้าอัน อันซ่องซ่องนั้นพอดีเอาบ่ออกซะบัดนี้เลยพี่น้องเอ้ย
ไม่
โอ้ตายแล้วพี่น้องพี่น้องเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ยเออโอ้ย กันบางที โซ่ให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ มีบักยมดองพร้อม เอาอันนี้อันนี้กลุ่มกลุ่มสาวอ้อๆนะครับพี่น้อง โอ้ยผุนนะครับอร่อยไหม
บ่ออกมาให้ผู้นึง
เออเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมพี่น้องมีแต่คนเยี่ยมเยี่ยมเลย อือหือ มาเด้อพี่น้องเด้อมากินสมน้ำกัน เออ มีทุกอย่างคุณอะพี่น้องหมักอีเซล อือ
ไม่ไม่ปากผมเครียดนะ
หมักอีเซล หมักนั่นบ่ต้องเสียบ่เบิ่งมัน บ่ได้พวกบ่ต้องเสียเขาสิผิดกฎ โอ้พอดพี่น้องเบิ่งตับบักฮุงเป็นตาแซ่บตาแซ่บเลยพี่น้องเอ้ยมากินข้าวเที่ยงน้ำกันเด้อเพี้ยนเพี้ยนเอ้ย
ยังมันเท่เสียเป็นแต่แซ่บ
มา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 อ้าวฝนก็สิตกเพราะฝนไปที่ไหนพี่น้องเอ้ยสิบ่ได้เฮ็ดงานเครื่องมือบ่เนาะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องว่าโอ้ย
ไปพูดนั่นแหละอุ้มมัน
เบิ่งคุณนะครับ อันนี้ก็เถียงนาเถียงบักใหญ่ครับเนี่ย อืมสุดยอดเลย แซ่บบ่อุ้ม
จากมาเหรอ
แซ่บไหมหนู
เดี๋ยวมันมาและเม็ดฝนอากลาก
อือ อ้าวแล้วสิกินข้าวได้กันบ่เนี่ยกินแต่ส้มอ่ะ
ได้
โอ้ เอาครับอืมเบิ่งกันไปพี่น้อง
อ่ะมาเนี่ยพ่อจะตักเนี่ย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 ลงไปข้างล่างมาเอานี่แม่นี่แม่
เออ เออ เออ
ฝน เดี๋ยวพา
เออ เอาครับพี่น้องเบิ้งฝนก็ตกเพราะฝนบัดทีเนี่ย ฝนก็นั่งโคโลอยู่นี่ก็บ่ปากบ่เตง เออพี่น้องเอ้ยผู้ใดพี่น้องเอ้ยเบิ้งฝน
คนได้บ่ดูน่ะ
ว่า
แกสมไทยไม่แม่
เบิ้ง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 
เก็บมา
ป๊าดตกแล้วพี่น้อง
จากทาง
ฝนตกแล้วฝนตกแล้ว
คอยลง
พี่น้องเอ้ยอ้าวคนงานแล่นกัน
ผมไทยไม่แม่เนี่ย
คนนึงเพิ่งเพื่อนเลยครับพี่น้องเก็บผ้าเสียเพราะว่าผ้าเสียตากฝน
เอาถุงมือมาน้ำเท้าถุงมือ
เออ เบิ้งเบิ้งเบิ้งพี่น้องเบิ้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 ง
บัดนี้
เออ ป๊าด ฝนตกแรงเลยคุณพี่น้อง เออ ตกแรงจริงๆพี่น้องเอ้ย ป๊าดพี่น้องฝน โอ้สุดยอดสุดยอดฝน
ไทยไม่แม่
ฝนตกแรงจริงๆฝนตกแรงจริงๆ ครับ เบิ่งพี่น้องเบิ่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 ง เออ ฝนตกจริงๆอืม อ้าวฝนรั่วฝนรั่ว แซกแซก เอาซ้ำน้ำแอแอไปเอาซ้ำน้ำมาตรงรถซ้ำน้ำน้องไม่น่ะ มาตรงไว้ เบิ่งครับพี่น้อง ฝนตก ฝนตกฝนตกเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นว่าผมตัวเด้อครับพี่น้องว่าฝนตกแท้ๆ โอ้เบิ่งว่า ฝนตกอ่ะ เอ๊ะขาว ตกแรงพ่อพี่น้องเอ้ย ป๊าด เออ เออ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ไป เออ ฝนตกแล้วคนงานหนีกันทวนทวนทุนเทียนเลยพี่น้องเอ้ย เอา คลิปนี้เอาไว้สำหรับก่อนได้ครับเด้อสวัสดีครับผม